The year is 1991. Birds and people are living together in seemingly perfect harmony. Until one day, a young man catches fire. This is Phoenix.
สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องหนึ่งในใต้หล้านะครับ ก็มาเจอกันในเล่มที่ 39 ในบทที่ 12 นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วมู่เฉินของเราก็ได้รับกองทัพมังกรดำมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้เจอกับเผ่า ปีศาจนะ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ บทที่ 12 ลึกสุดใจ เสียงเย็นดังก้องออกมาจากเงาดำ ดวงตาพรั่งพรูไปด้วยรัศมีแห่งความตายที่ไม่มีความจบสิ้น ในบริเวณที่เขายืนอยู่นั้น พืชพันธุ์ทุกชนิดก็ถูกกรัดกร่อนอย่างรวดเร็วภายใต้รัศมี พลังชีวิตทั้งหมดถูกยึดไปอย่างรุนแรง มากจนกระทั่งคลื่นหลิงยังเปลี่ยนเป็นสีเทาซีด พร้อมกับรัศมีความตายแผ่กระจายออกไป เมื่อมู่เฉินเห็นภาพนี้ ดวงตาก็หดลง รัศมีความตายนี้ครอบงำนัก มันปนเปื้อนแม้แต่คลื่นหลิงในฟ้าดิน หากรัศมีความตายบุกรุกในร่างกาย จะทำลายล้างขนาดไหนกัน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ริ้วความเคร่งเครียดก็หมุนวนอยู่ในดวงตาของมู่เฉิน ดูเหมือนว่าเมื่อเผชิญหน้ากับพวกปีศาจต่างมิติ จะต้องระวังไม่ให้รัศมีความตายเข้าลุกรานร่างกายได้ ตูม แม้ความคิดจะเกิดในใจอย่างต่อเนื่อง แต่มู่เฉินก็ไม่ได้หยุดการลงมือ รัศมีจันยี่ไร้ขอบเขตทั่งโถมออกมาราวกับคลื่นยักษ์ เพียงสะบัดนิ้วก็ฉีกขาดท้องฟ้า ห่อหุ้มไปที่ร่างขององค์ชายเผ่าซือมัว เฮ้อ ซือเทียนโหยวแค่นเสียงเย็นชา ไม่มีความคิดที่จะหลบหลีก เขาเหยียดมือซีดออกมาพร้อมกับลวดลายปีศาจวูบไหวอยู่ด้านบน รัศมีปีศาจเชี่ยวกราดกวาดออกมาราวกับควันในทันที รัศมีซือมัว รัศมีพุ่งพรวดออกมาปะทะกับรัศมีจันยี่อันไร้ขอบเขต เสียงเขย่าโสตประสาทดังขึ้น ละลายกระทั่งกระแสรัศมีจันยี่ออกไป ปังปัง ควันปีศาจพวยพุ่งออกมาขวัดขวางรัศมีจันยี่ของมู่เฉินอย่างเต็มที่ การปะทะกันอย่างรวดเร็วทำให้ใบหน้ามู่เฉินเคร่งเครียดลง ยามนี้เขาควบคุมนักรบมังกรดำ 3,000 คน แม้แต่จอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็มทั่วไปก็ไม่สามารถเอาชนะได้ทว่าเขากลับไม่สามารถได้เปรียบในการเผชิญหน้ากับซือเทียนโหย เห็นได้ชัดว่าแม้ซือเทียนโหยจะไม่ได้เป็นราชันปีศาจแต่พลังก็อยู่ในระดับตี้จื้อจุนขั้นเต็มระยะปลายสุดอย่างไม่ต้องสงสัย โฮ ด้วยการแสดงออกที่เคร่งเครียดมู่เฉินก็ประสานมือเข้าด้วยกันรัศมีจันยี่จากนักรบมังกรดำ 3,000 คนพลุ้งพล่านออกมาพร้อมกับเสียงคำรามของมังกรสั่นสะเทือนโลกาดังตามออกมาด้วยตูม วิญญาณสงครามมังกรดำปรากฏขึ้นพลางสูดหายใจเข้าลึกๆก่อนที่จะพลูปราณก้อนมหึมาที่มีความแปรปรวนทำลายล้างพัดเข้าใส่ซือเทียนโหยเมื่อซือเทียนโหยที่ห่อหุ้มด้วยรัศมีปีศาจเห็นลมปราณมังกรไหลบ่ามาที่ทางของตนแววเยาะเย้ยก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่ไร้สีเลือดเขาเปิดปากสีเทาขาวยิงออกมา กระดูกดับชีวิตแนวแสงพุ่งออกไปชั่วลมหายใจก็ก่อตัวเป็นกะโหลกศีรษะสีเทาขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนสามารถกลืนกินพลังทั้งหมดในโลกด้วยปากนี้ฮ่ากะโหลกศีรษะสีเทาเปิดปากดูดลมปราณมังกรเข้าไปในทิศทางของเขาในคำเดียว หลังจากกลืนลมปราณมังกรลวดลายก็สั่นไหวบนโครงกระดูกสีเทาก่อนที่มันค่อยๆจะล่อนลงข้างตัวของซือเทียนโหยเปล่งแสงเย็นเยือกมองไปที่มู่เฉินเมื่อมู่เฉินเห็นการโจมตีถูกแก้ล้ำได้อย่างง่ายดายเขาอดไม่ได้ที่จะเม้มริมฝีปากแน่นต้องรู้ว่าเมื่อเผชิญกับลมปราณมังกรแม้แต่วูทงก็ต้องหนีแต่ซือเทียนโหยกลับแก้ไขได้อย่างสบายๆชัดว่าซือเทียนโหยทรงพลังกว่าวูทงชื่อเซียนโหยนั้นกอดอกดวงตาเต็มไปด้วยรัศมีปีศาจอันหนาแน่นจ้องมองมาที่มู่เฉินจากนั้นก็ยิ้มหน้าขนพร้องสยองกล้าว งัดวิชาที่มีออกมาซะ ข้าจะแสดงให้รู้ว่าอัจฉริยะของมหาพันภพนั้นอ่อนด้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับเผ่าปีศาจของข้า จอมทัพมู่พวกเราร่วมมือกันสังหารไอ้สัตว์นรกนั่นกันเถอะเจียงหลงทะยานเข้ามาสายตาจ้องซือเทียนโหยอย่างกับจะกินเลือดกินเนื้ออึดใจร่างของเขาก็ขยายขนาดไม่กี่วินาทีก็กลายร่างเป็นยักษ์ที่มีเกล็ดมังกรอยู่บนร่างเขาดูเหมือนมนุษย์มังกรอย่างไรอย่างนั้นตูมเขากระทืบฝ่าเท้าพื้นแตกกระจายร่างพุ่งเข้าใส่ซือเทียนโหยราวกับลูกกระสุนปืนใหญ่เมื่อมู่เฉินเห็นการกระทำนี้ก็ไม่ได้หยุดเจียนหลงซือเทียนโหยท่าทางไม่ธรรมดาดังนั้นพวกเขาต้องจับอีกฝ่ายให้เร็วที่สุดเพื่อไม่ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นสำหรับการต่อสู้แบบยุติธรรมมู่เฉินไม่ได้โง่พอที่จะกระทำหรอกดังนั้นเขาจึงเข้าควบคุมวิญญาณสงครามมังกรดำโดยไม่ลังเลเมื่อวิญญาณสงครามสะบัดกรงเล็บไปในทิศทางของซือเทียนโหย จากการประเมินของมู่เฉินซือเทียนโหยน่าจะเทียบเท่ากับระดับตี้จื้อจุนขั้นเต็มระยะปลายสุดแต่ตราบใดที่เขาไม่ได้เป็นราชันก็ไม่มีอะไรที่ให้มู่เฉินกลัวเจียงหลงและมู่เฉินเคลื่อนไหวในเวลาเดียวกันกระบวนท่าโจมตีที่ดุเดือดของพวกเขาเป็นสิ่งที่แม้แต่ซือเทียนโหยยังต้องควบคุมรัศมีปีศาจและกะโหลกศีรษะสีเทาเพื่อต่อต้านการโจมตีที่เข้ามาเวลานี้ความผันผวนป่าเถื่อนในมิติอารวาสอย่างรุนแรงรอยฉีกขาดขนาดใหญ่มากมายปรากฏขึ้นพื้นที่ยุบตัวลงในรัศมีการต่อสู้แม้ว่าซือเทียนโหยจะมีขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็มระยะปลายสุดเขาก็ถึงกับตึงมือเมื่อเผชิญหน้ากับมู่เฉินและเจียนหลงพร้อมกันมีหนำซ้ำยังแสดงสัญญาณตกเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำอีกด้วยเมื่อมู่เฉินเห็นสิ่งนี้หัวใจก็วูบไหวมู่เฉินชุดดำและชุดขาวเข้าร่วมการต่อสู้ด้วยกันในทันทีกำลังพลที่เพิ่มขึ้นทำให้แม้แต่ซือเทียนโหย ก็ถูกซัดไปหลายตลบใบหน้าของวูทงตื่นตระหนกเมื่อเห็นการต่อสู้ที่น่าตกใจนี้เขาขวัญหนีดีฟอเมื่อซือเทียนโหยปรากฏตัวเนื่องจากเขาไม่เคยคิดว่าสมาชิกเผ่าปีศาจต่างมิติจะตามพวกเขาเข้ามา นอกจากนี้ความแข็งแกร่งที่น่ากลัวที่ซือเทียนโหยแสดงออกมาก็ทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวจับใจหากต่อสู้แบบตัวต่อตัวเขาคงไม่ถึง10กระบวนท่าเขาต้องตายในน้ำมือของซือเทียนโหยไปแล้ว ที่นี่มันอันตรายเกินไปที่ข้าจะอยู่แล้วใบหน้าของวูทงเปลี่ยนไปเขาเกิดความตั้งใจที่จะถอยหนีในเมื่อกองทัพมังกรดำครอบครองโดยมู่เฉินไปแล้วก็ไม่มีเหตุผลที่เขาจะอยู่ที่นี่นอกจากนี้เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะช่วยมู่เฉินปะทะกับซือเทียนโหยเนื่องจากเขาหวังว่าพวกมู่เฉินจะตายอยู่ในมือของปีศาจต่างมิติด้วยซ้ำ ตูมทว่าขณะที่วูทงเกิดความคิดมากมายไกลออกไปซือเทียนโหยก็ตบรัศมีจันยี่จนแตกก่อนที่หันไปปะทะกับกำปั้นของเจียงหลงที่ปกคลุมไปด้วยเกล็ดมังกร ปัง พลังอันน่าสะพรึงกลัวทำให้มิติแตกเป็นเสี่ยงๆเมื่อเจียงหลงถอยกลับร่างซือเทียนโหยก็สั่นเทาที่มุมหางตาเขาเห็นมู่เฉินชุดดำและชุดขาวล้อมกรอบเข้ามาแสงเยือกเย็นวูบไหวในดวงตาของเขา เขาอยู่ในตำแหน่งเสียเปรียบอย่างสมบูรณ์ในการปะทะกันครั้งนี้ ข้าคงสู้พวกมันต่อไม่ได้แล้วสายตาของซือเทียนโหยกระพริบวูบไหวร่างกายกลายเป็นกลุ่มควันดำก่อนจะหายไปเมื่อปรากฏตัวอีกครั้งก็ห่างออกไปหมื่นจังเขาเงยหน้าขึ้นพ่นเลือดสีดำออกมาจากปากเลือดนั้นคล้ายกับลูกธนูพุ่งทะลุขอบฟ้าเข้าวางคิ้วของร่างราชันปีศาจตูมทันใดนั้นร่างราชันปีศาจก็เบิกตาโพลงรัศมีปีศาจพุ่งสูงขึ้นซากร่างพุ่งเข้ามาปรากฏตัวที่หลังของวูทงและจับหัวของอีกฝ่ายเอาไว้ อากวูทงตกใจมากกับการโจมตีที่กระทันหันเขาร้องตะโกนต่อสู้ดิ้นรนอย่างรุนแรงแต่ซากร่างก็จับหัวของเขาแน่นด้วยแรงสั่นครั้งเดียวก็ทำให้ศีรษะของวูทงแตกดังโพรัศมีปีศาจรุนแรงเทลงไปในร่างกายของวูทงทำให้ร่างกายของเขาแห้งเหี่ยวอย่างรวดเร็ว เมื่อมู่เฉินและเจียงหลงเห็นภาพนี้ใบหน้าพวกเขาก็เปลี่ยนไปก่อนที่จะออกกระบวนท่าพร้อมกันคือหลิงไร้ขอบเขตกว่าไปในทิศทางของซากร่างฟิว แขนของราชันปีศาจกระตุกก่อนจะโยนร่างวูทงไปหามู่เฉินเมื่อมู่เฉินเห็นร่างวูทงถูกเหวี่ยงกลับมาดวงตาก็หดลงขณะตะโกนลั่น ถอยเร็ว เหวเขาเห็นได้ชัดว่าพลังชีวิตของวูทงหายไปหมดพร้อมกับรัศมีปีศาจบิดตัวไปมาใต้ผิวหนังปัง เมื่อทุกคนถอยหลบร่างวูทงก็ระเบิดออกรัศมีปีศาจกระจายออกมาไม่มีใครกล้าที่จะสัมผัสกับรัศมีปีศาจนี้แต่ละคนถอยฉากหลบอย่างรวดเร็ว ฮ่า ข้าจะจดบัญชีนี้เอาไว้เมื่อไรที่ข้าควบคุมศพได้อย่างสมบูรณ์ ข้าจะกลับมาหาแกแน่ ขณะที่กลุ่มของมู่เฉินถอยไปเสียงเย็นของซือเทียนโหยก็ดังสะท้อนไปทั่วมิติเว้นแต่เสียงอ่อนล้าลงมากน่าจะเป็นราคาที่เขาจ่ายไปเพื่อควบคุมซากร่างของราชันปีศาจ แย่แล้ว มันจะหนีไปแล้วเจียงหลงตะโกนลั่นในทันทีมู่เฉินเงยหน้าขึ้นเห็นว่าซือเทียนโหยรวมตัวกับศพราชันปีศาจศีรษะของเขาก้มต่ำลงดวงตาเต็มไปด้วยรัศมีปีศาจเขม็นมองมาที่มู่เฉินรอยยิ้มโหดร้ายปรากฏบนริมฝีปากของซือเทียนโหยขณะทำท่าปาดลำคอส่งไปทางมู่เฉินจากระยะไกล ครั้งต่อไปที่เจอกัน ข้าฆ่าแกแน่นอน เขาหัวเราะร่าขณะร่างเปลี่ยนเป็นกลุ่มควันอย่างรวดเร็วห่อหุ้มศพราชันปีศาจเอาไว้ก่อนที่จะฉีกมิติเคลื่อนตัวเข้าไปจากนั้นก็หายไป เมื่อซือเทียนโหยจากไปมิติค่อยๆสงบลงทิ้งแค่ความวินาศสันตโรไว้ให้รู้ว่าเกิดการดวลเดือดขึ้นที่นี่มองไปทิศทางที่ซือเทียนโหยหายไปมู่เฉินก็ขมวดคิ้วเผ่าปีศาจต่างมิติเข้ามาดินแดนเซิ่งหยวนโบราณดูเหมือนว่าการเดินทางในครั้งนี้จะยุ่งยากเข้าให้แล้ว การต่อสู้ในมิติมังกรดำสิ้นสุดลงความเสียหายที่เหลือพิสูจน์ให้เห็นว่าเกิดการต่อสู้เลือดเดือดที่นี่ใบหน้าของมู่เฉินเคร่งขรึมลงเมื่อมองไปในตรงจุดที่ซือเทียนโหยหายไปนี่นับเป็นครั้งแรกที่เขาได้พบกับนักรบจากเผ่าปีศาจต่างมิติความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายแสดงออกมาทำให้เขาตกใจเป็นอย่างยิ่งรัศมีปีศาจไม่เหมือนกับคลื่นหลิงแต่ทั้งเลวร้ายและดุร้ายถ้าได้รับการปนเปื้อนพลังในร่างก็จะหมดลงอย่างรวดเร็วตอนนี้ในดินแดนเซิ่งหยวนโบราณมีกลุ่มจากขุมกำลังทรงพลังมากมายอยู่แล้วยิ่งรวมกับเผ่าปีศาจที่ซ่อนตัวสถานการณ์ก็จะยิ่งยากลำบากมากขึ้น มันเป็นสมาชิกจากเผ่าซือมัว มิน่าล่ะมันถึงตามหาศพราชันปีศาจเจียงหลงขมวดคิ้วอยู่ที่ข้างๆมู่เฉิน เผ่าซือมัวเหรอมู่เฉินพึมพำแต่เขาไม่มีข้อมูลเผ่าปีศาจมากนักจึงไม่ได้คุ้นเคยอะไร มีเผ่า32เผ่าเป็นขั้วอำนาจหลักในจักรวรรดิปีศาจต่างมิติและเผ่าซือมัวก็เป็นหนึ่งในนั้น เผ่าซือมัวมีความสามารถในการควบคุมศพและกลั่นพลังจากศพด้วยศพราชันปีศาจตกอยู่ในมือของซือเทียนโหยเมื่อควบคุมได้ความสามารถในการต่อสู้ของมันก็จะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนเจียงหลงถอนหายใจม่านตามู่เฉินหดลงซือเทียนโหยในตอนนี้เป็นคู่ต่อสู้ที่ยากจะจัดการอยู่แล้วถ้าเมื่อไรที่สามารถคุมศพราชันปีศาจได้จะต้องยิ่งน่ากลัวกว่าเดิม แม้ว่าซากร่างนั้นจะไม่ได้มีพลังเหมือนยังมีชีวิตอยู่แต่ก็สามารถจัดการกับจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นเต็มได้โดยไม่มีปัญหาก็เหมือนกับที่วูทงซึ่งถูกสังหารโดยร่างราชันปีศาจโดยไม่มีอำนาจที่จะต่อสู้ ข้าประมาทไปชายคนนั้นใช้จังหวะที่กองทัพมังกรดำอ่อนแอทำลายผนึกและยึดศพราชันปีศาจไปเจียงหลงโทษตนเองราชันปีศาจถูกสังหารและผนึกโดยจักรพรรดิมังกรดำตั้งแต่ยังมีชีวิตตอนนี้ศพถูกนำเอาไปซึ่งจะสร้างความเดือดร้อนมากมายทำให้เขารู้สึกผิดต่อเจ้านายคนก่อนอย่างยิ่ง แม่ทัพเจียงหลง หากเรากับซือเทียนโหยในอนาคตได้เจอกัน ข้าจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อจะจัดการกับมันและทำลายศพราชันปีศาจให้เลยมู่เฉินเอ่ยสัญญากองทัพมังกรดำอ่อนกำลังลงเพราะสร้างตรากองทัพซือเทียนโหยซึ่งสบโอกาสเรื่องนี้มู่เฉินก็รู้สึกว่าตัวเองต้องรับผิดชอบด้วยแน่นอนว่าเหตุผลอีกประการที่เขาทำเช่นนี้ก็เพื่อเอาชนะใจเรานักรบกองทัพมังกรดำไม่ใช่หุ่นเงาเขาสามารถสั่งให้ทำงานได้โดยไม่ต้องกังวลนี่คือนักรบที่ยังมีชีวิตโดยมีเจียงหลงเป็นแม่ทัพหากมู่เฉินต้องการควบคุมกองทัพชั้นยอดนี้เขาจะต้องได้รับการยอมรับจากเรานักรบทุกคน ใบหน้าเจียงหลงอ่อนโยนลงเมื่อได้ยินคำพูดของมู่เฉิน เหล่านักรบมังกรดำก็มองมู่เฉินด้วยสายตาเต็มใจที่จะยอมรับมากขึ้น มู่เฉินโล่งใจเมื่อเห็นสถานการณ์นี้สือเทียนโหยทรงพลังยิ่งเมื่อรวมกับศพราชันปีศาจก็จะยิ่งยากลำบากในการจัดการ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่ามู่เฉินนั้นไร้พลัง หากพวกเขานำไพ่ตายออกมาก็ยังไม่รู้ว่าจะมีใครชนะ ดังนั้นเขาจึงไม่ได้โอ้อวดในการทำสัญญานั้น ในเมื่อเป็นแบบนี้ข้าก็ขอขอบคุณจอมทัพมู่ร่วงนะ เจียงหลงรู้สึกซาบซึ้งใจต่อมู่เฉินก่อนที่จะมองกองทัพมังกรดำพลางยิ้ม จอมทัพมู่ถึงเวลาที่เจ้าต้องจัดทัพมังกรดำแล้ว มู่เฉินพยักหน้าด้วยหัวใจลุกโชน แต่จากนั้นเขาก็รู้สึกลำบากกองทัพมังกรดำเป็นขุมกำลังที่มีชีวิต ดังนั้นไม่สามารถเก็บไว้ในทางกำไรเจี้ยจือได้ หากว่าเขาจะนำกองทัพนี้ไปกับเขาขณะเดินทางล่ะ ไม่จำเป็นต้องกังวลไป เมื่อเห็นสีหน้าของมู่เฉิน เจียงหลงก็รู้ทันทีว่าอีกฝ่ายลำบากเรื่องอะไร เขายิ้มกว้าง มิติมังกรดำเป็นค่ายที่พักของพวกเรา นี่เป็นมิติเล็กๆที่นายท่านเป็นคนก่อสร้างขึ้นอย่างพิถีพิถัน เจ้าสามารถใช้ทักษะลับเพื่อเปลี่ยนมิติมังกรดำให้เป็นแหวน เพื่อนำติดตัวไปได้ เมื่อได้ยินใบหน้าของมู่เฉินก็เปลี่ยนไปด้วยความยินดี หากเป็นเช่นนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาสามารถนำกองทัพนี้ไปกับเขาได้ทุกที่ทุกเวลาเลยเหรอ แต่ว่าเสียงเจียงหลงหยุดลงขณะที่ดวงตายิ้มตาหยี คลื่นหลิงในมิติมังกรดำบางจางมาก ดังนั้นจึงสามารถใช้พักผ่อนได้เท่านั้น เมื่อทุกคนตื่นขึ้น ความต้องการคลื่นพลังก็เพิ่มขึ้นตามเช่นกัน ดังนั้นถ้าเราอยู่ในมิติมังกรดำเป็นเวลานาน ภายใต้คลื่นหลิงที่ขาดแคลน ก็จะทำให้พลังของเราลดลง มู่เฉินอึ้งไปก่อนที่จะถาม แล้วควรทำอย่างไรกัน ตอนนี้เขายังไม่มีความสามารถในการสร้างมิติเป็นของตัวเอง และไม่สามารถเชื่อมโยงมิติมังกรดำกับมหาพันภพเพื่อดูดซับคลื่นหลิงได้เอง เจียงหลงหัวเราะเบาๆ ดังนั้น เราต้องการแค่ของเหลวจื้อจุนจำนวนมากเพื่อใช้ในการบ่มเพาะ ต้องการเท่าไหร่เหรอ ตอนแรกมู่เฉินก็รู้สึกโล่งใจ แต่เมื่อรับรู้ถึงแสงวิบวับในดวงตาของเจียงหลง เขาก็เอ่ยถามอย่างระมัดระวัง เจียงหลงยิ้ม ไม่มากหรอก ประมาณ800 ล้านหยดต่อปี สายตามู่เฉินมืดดำในทันที เขาร้องเสียงลั่น800 ล้านหยดต่อปี กระทั่งเขาที่ใจเย็นยังต้องเกือบด่าสาปแช่ง ของเหลวจื้อจุน800 ล้านหยดไม่ใช่จำนวนเล็กน้อยเลย ต้องรู้ว่าย้อนกลับไปที่เขตต้าหลัวเทียน รายได้ทั้งหมดของอาณาเขตกงเวสวรรค์เป็นของเหลวจื้อจุน100 ล้านหยดต่อปีเท่านั้น ทว่าการเลี้ยงดูกองทัพมังกรดำเพียงอย่างเดียว ต้องการถึง800 ล้านหยดเลยเหรอ นี่มันหลุมดำไร้ก้นแล้ว ตอนนี้เองมู่เฉินตระหนักได้ว่าจำนวนทรัพยากรที่ใช้เพื่อรักษากองทัพชั้นยอดเยี่ยมมันมากมายปานใด ของเหลวจื้อจุนปีละ800 ล้านหยดยังดีอยู่มั่ง นี่ข้าพยายามพูดให้น้อยแล้วนะเจียงหลงรู้สึกงุนงงไปเล็กน้อยในอดีตตอนที่พวกเขาติดตามจักรพรรดิมังกรดำพวกเขาใช้ของเหลวประมาณ1,000 ล้านหยดต่อปีริมฝีปากของมู่เฉินกระตุกเขาไม่ใช่จักรพรรดิมังกรดำแต่เป็นเพียงจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นปลายตัวน้อยๆเขาจะร่ำรวยเหมือนจักรพรรดิมังกรดำได้ยังไงแม้ว่าเขาจะมีตำหนักมู่แต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะเติมเต็มหลุมดำนี้เจียงหลงดูเหมือนจะเข้าใจเรื่องนี้อยู่บ้างดังนั้นเขาจึงยิ้มเก้อออกมา ถ้าหากกองจอมทัพมู่สามารถหาที่อยู่ข้างนอกได้เราก็สามารถอยู่รอดได้ด้วยการใช้ของเหลวจื้อจุนประมาณ500 ล้านหยดเท่านั้นมู่เฉินถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้หากเขาไม่สามารถนำกองทัพมังกรดำไปกับเขาได้ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเพราะไม่มีใครในตำหนักมู่ที่สามารถควบคุมได้ดังนั้นในทางปฏิบัติก็เป็นการสูญเสียทรัพยากรมาก ข้าจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อตอบสนองความต้องการของพวกเจ้าในเรื่องของเหลวจื้อจุนนะมู่เฉินพยักหน้าเขาอุตส่าห์ได้รับกองทัพนี้มาดังนั้นเขาไม่สามารถปล่อยไปได้โดยง่ายถ้าข่าวนี้รั่วไหลออกไปไม่รู้ว่าจะมีความน่าสูงสุดเท่าไรมาต่อสู้แย่งชิงกันเมื่อเทียบกับกองทัพชั้นยอดที่สามารถเผชิญหน้ากับจอมยุทธขุมพลังเทียนจื้อจุนของเหลวจื้อจุนหลายร้อยล้านหยดก็ไม่ได้เป็นอะไรมากตามการประเมินของมู่เฉินถ้าเขาต้องการจะสร้างกองทัพเช่นนั้นไม่ต้องพูดถึงเวลาแค่เพียงของเหลวจื้อจุนอย่างเดียวก็ต้องจ่ายออกไปพันล้านแล้ว มีของเหลวจื้อจุน100 ล้านหยดอยู่ที่นี่ พวกเจ้าเอาไปใช้ก่อนละกันมู่เฉินสะบัดแขนเสื้อสายธารก็หลั่งไหลออกมาแสงกำจายออกคือหลิงไร้ขอบเขตเติมเต็มไปทั่วมิติมังกรดำนี้สายธารเหล่านี้เกิดจากของเหลวจื้อจุนทั้งสิ้นมู่เฉินอดรู้สึกโชคดีไม่ได้ที่เขาเดิมพันด้วยของเหลวจื้อจุน80 ล้านหยดให้กับตนเองในทวีปซีเทียนดังนั้นปริมาณของเหลวจึงมีถึง200 ล้านหยดไม่เช่นนั้นเขาคงไม่สามารถนำของเหลวจื้อจุนออกมาได้แม้แต่100 ล้านหยดเมื่อเจียงหลงเห็นของเหลวจื้อจุนพยักหน้าด้วยรอยยิ้มโดยปริมาณนี้สามารถสนับสนุนการฝึกฝนของกองทัพมังกรดำได้ถึง 1-2 เดือนจากนั้นมู่เฉินก็ตรวจสอบกองทัพเขาพบว่ามีนักรบประมาณ 15,000 คนจากที่เจียงหลงพูดกองทัพมังกรดำในจุดสูงสุดมีนักรบ 25,000 นายแต่ก็สูญเสียจำนวนไพร่พลไปมากจากการเข้าสู่นิทรารมยาวเช่นนั้น ดูท่าว่าหากมีโอกาสในอนาคต สามารถลองเติมเต็มกองทัพได้นะมู่เฉินคิดในใจแต่เงื่อนไขแรกของเขาต้องมีของเหลวจื้อจุนเพียงพอที่จะสนับสนุนเพราะตอนนี้แค่สนับสนุนนักรบ 15,000 คนอย่างเดียวก็ปวดกระบาลมากอยู่แล้วหากต้องการเสริมกำลังเพิ่มราคาที่ต้องจ่ายก็จะทะยานทะลุเพดาน ดูเหมือนว่าตำหนักมู่ต้องขยายตัวแล้วละมู่เฉินตีหน้าผากตัวเองแม้ว่าตำหนักมู่จะรวบรวมภูมิภาคทางเหนือของทวีปเทียนหลัวแต่ก็ยังไม่เพียงพอดังนั้นหากมู่เฉินต้องการมีเงินทุนเพื่อบรรลุความปรารถนาเขาจะต้องขยายอิทธิพลตำหนักมู่ออกไปแต่นั่นหมายความว่าเขาจะต้องต่อสู้กับขั้วอำนาจชั้นนำอื่นๆในทวีปเทียนหลัวทว่าคนอย่างมู่เฉินก็ไม่กลัวตอนนี้เขาไม่ใช่แค่เป็นจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นต้นแล้วเมื่อถึงเวลาที่เขากลับไปยังทวีปเทียนหลัวแม้แต่มั่นถัวหลัวก็ไม่สามารถเอาชนะเขาได้ หากจอมทัพมู่ต้องการก็สามารถส่งข้อความมายังมิติมังกรดำในครั้งต่อไปได้เลยแต่ด้วยความเชี่ยวชาญในตอนนี้ในฐานะจันเจิ้นซือท่านสามารถสั่งการนักรบได้ 3,000 คนเท่านั้นข้าจะรอวันที่เจ้าสามารถควบคุมกองทัพมังกรดำทั้งหมดนี้ได้เจียงหลงโค้งคำนับขณะที่พูดด้วยน้ำเสียงสุภาพต่อมู่เฉิน ข้าก็รอวันนั้นเช่นเดียวกันมู่เฉินยิ้มพลางพยักหน้าหลังจากได้รับทักษะลับในการเก็บมิติมังกรดำจากเจียงหลงมู่เฉินก็ไม่อยู่ต่อทะยานออกจากมิติมังกรดำในทันทียามนี้เขายังไม่ลืมว่ามีเม็ดยาจำนวนมากของภูตผีเสื้อโอสถที่ทิ้งเอาไว้แน่นอนว่ายังมีเม็ดยาเซิ่งหวาที่เขาหมายตาไว้อีกด้วยหากเขาได้รับมาก็จะสามารถพัฒนาทักษะเทสวรรค์ของร่างเทพสุริยะนิรันดร์เข้าสู่ขั้นที่2ได้ซึ่งจะเป็นการเพิ่มความแข็งแกร่งของมู่เฉินอย่างมีใน เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 12 เรียบร้อยแล้วนะครับแม่ก็สนุกสนานเช่นเคยเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ